สวัสดีค่ะรสสุคนภัทรพาดานะคะ เจ้าของร้านอีแซ่บอีสานค่ะสามแยกซอโออำเภอพบพระนะคะ ร้านอีแซ่บอีสานของเราก็ทำเกี่ยวกับร้านอาหารอีสานนะคะ ก็จะมีพวกส้มตำมียำมีลาบมีต้มมีแกงนะคะ รวมถึงปลาเผาแล้วก็หมูกระทะ แต่ช่วงนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นส้มตำนะคะจานละ 9 บาท ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนถึง 20 กรกฎาคมนะคะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเลยสำหรับท่านใดที่ผ่านไปมานะคะ ก็สามารถเข้ามาชิมส้มตำของเราได้นะคะ จานละ 9 บาทเท่านั้น เพราะว่าส้มตำนะคะของเราอยู่ในเมืองเกษตรเนาะพบพระเนี่ยถือว่าเป็นเมืองเกษตรที่ปลูกพืชผักเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด มีถั่ว มีมะละกอ รวมถึงพืชผักต่างๆนะคะ ชาวพบพระเขาก็ปลูกเป็นแหล่งผลิต แล้วก็เราก็ได้ราคาถูกนะคะ ก็เลยจัดโปรโมชั่นตัวนี้ ถือคติที่ว่ายิ่งให้ยิ่งได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ส้มตำ9 บาทของเรานะคะ ลูกค้าต้องมานั่งทานที่ร้านนะคะ เพื่อจะได้เจอแม่ค้าสวยๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ในที่นี้นะคะ ถ้าอยากสั่งอาหารกลับไปทานที่บ้านก็สามารถโทรได้ที่เบอร์โทรนี้เลยค่ะ 0649491541 0824233083 นะคะ
ถ้าเดินทางมาที่ไหนฮะ
ถ้าเดินทางมา พบพระนะคะ ก็อยู่ขวามือนะคะ จะอยู่สามแยกพอดีนะคะ จะอยู่สามแยกตรงข้ามป้อมตำรวจนะคะ
มีป้ายชื่อร้าน
มีป้ายชื่อร้านกินดีอยู่ดี แล้วก็อีแซ่บอีสานนะคะ ป้ายใหญ่ๆสีเหลืองสังเกตง่ายๆ ขวามือเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลี้ยวไปพบพระหรือว่าจะขึ้น ทางอุ้มผางนะคะ จะเห็นป้ายใหญ่ๆของเราเลยค่ะ เนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าประเทศไทยเนาะเกิดโควิดไม่ใช่แต่ประเทศไทยแหละ ต่างประเทศก็เหมือนกันนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราตอนที่เราเปิดร้านอาหารอยู่ตอนนั้นน่ะมันซบเซามากๆนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องเปิดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเชื่อว่าอำเภอพบพระนะคะ หรือว่าทางผ่าน เนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเห็นว่าประเทศไทยเนาะเกิดโควิดไม่ใช่แต่ประเทศไทยแหละ ต่างประเทศก็เหมือนกันนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราตอนที่เราเปิดร้านอาหารอยู่ตอนนั้นน่ะมันซบเซามากๆนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องเปิดตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเชื่อว่าอำเภอพบพระนะคะ หรือว่าทางผ่านที่จะไปอุ้มผางเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยผ่านไปผ่านมา สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในการที่จะมาชิมรสชาติส้มตำของเราได้นะคะ และการเปิดตัวในครั้งนี้นะคะโปรโมชั่น 9 บาทถือว่าแรงมาก แรงจนที่แบบใครๆเพื่อนที่กรุงเทพเนี่ยทักมาถามเลยเฮ้ยได้อะไรหรือเปล่าได้อะไรหรือเปล่า มันได้จริงหรออะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนเขาทักเข้ามาถามเลยอะค่ะว่ามัน 9 บาทจริงไหมมันมีจริงไหมจนบางคนคิดว่าชื่อร้านอะตำ9บาทไปแล้วอะค่ะ แต่ร้านของเรานะคะอีแซ่บอีสานนะคะ
โปรโมชั่น ช่วงนี้9 บาทเนี่ย มีแนวคิดอย่างไรครับ
ค่ะตัวโปรโมชั่น 9 บาทของเรานะคะ ก็เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนาะช่วยให้คนมาเที่ยวอำเภอพบพระนะคะ จากราคาที่เราขายอยู่นะคะ 40 บาทขึ้นนะคะ ตัวส้มตำทุกตำเลย ตอนนี้เหลือแค่ 9 บาทเท่านั้นนะคะ
ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ฮะ
ตั้งแต่ เวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะคะ ถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ